หลังคารั่วค่ะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ซ่อมหลังคา เบเยอร์ สีเบเยอร์ กันรั่วกันชื้นเกรด
เกรดเอนะเบเยอร์เนี่ย
เอ เลยค่ะ
จับจำหน่อยจับหน่อย
นี่คือผู้เชี่ยวชาญนะคะกำลังเหาะขึ้นไปแล้วค่ะ
ส่งไว้เท่าแก่ดูเหรอ
เออบ่แล้ว ขึ้นไปแล้วค่ะ หน้าฝน สี่ห้าปีแล้วไม่ได้ทำ มี ใช้ ใช้ปูน จระเข้อะคริลิก สองถุง ผสมน้ำนิดหน่อยใส่ถุงมือด้วยนะคะตอนผสม อืม แล้วก็ผสมกับ อะคริลิกนี่ด้วย ผสมกันหน่อยนึง ซ่อมตรงไหนที่มันแตกมาก ยาแนวยาไว้ตรงไหนที่มันแตก แล้วส่วนนี้เดี๋ยวค่อย ช่างเขาจะเทใส่ ถาด แล้วก็ทา ตรงที่ แตกรั่วซึม นี่คืองานช่างตรงใส่ถุงมือด้วยนะคะ ก็จะผสม อยู่ในถาดนี้ ใหม่แกะกล่องค่ะ ใหม่แกะกล่อง ถาดสี ลูกกลิ้งด้วย แปรงด้วย สีเบเยอร์เอาอย่างดีเลยค่ะ ถังหนึ่งพันกว่าบาท ถ้า เอาตรงจันทัน บนสุด ไม่ยาก คุณผู้ชายขึ้นไปทำเองได้ หลังคารั่วแตกซึม กำแพงร้าว พื้น พื้นบ้านก็น่าจะใช้ได้ พื้น ที่ไหนที่แตกซึม ใช้ใช้ ปูนกาวก่อน เรียกจระเข้อะคริลิก ทาแล้วก็เอาสีเบเยอร์ทับ เบเยอร์ โอเคนะคะ เพื่อนสาวเพื่อนชาย นี่นะคะ อุปกรณ์ ซ่อมหลังคาบ้าน บ้านฉัน สามสิบปีแล้ว โอ้ย ถ้าไม่ทำมันก็จะแย่ไปเรื่อย ต้องค่อยๆทำ ค่อยๆซ่อม ต้องดูทุกวัน แต่งทุกวัน โอเคครับ